เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในกับในเกม Roblox อยู่ในช่อง SeeMonDoy นะครับแล้วก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน นะ ด่านที่ผมจะมาเล่นก็คือ ด่านที่ชื่อว่า ดอนี่นะภาคแรกผมตามไม่ทำผมผมเคยเล่นแหละภาคแรกแต่ว่า ผมยังไม่ได้อัดคลิปตอนนั้นผมยังไม่เริ่มทำ YouTube โอเค ผมจะเล่นแบบหนึ่งคนนะครับทุกคน เดี๋ยวคนนี้เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยมาได้แค่หนึ่งคน มากำลังโหลดนะทุกคนก็ใจเย็นหน่อยนะมันกำลังโหลด เอ้ยทำไมโหลดนานจังโอเคมาละ SeeMonDoy อ๋อ มากับเสียงเพลงที่คุ้นเคย ไปเลยแล้วกัน ใครเคยเล่นเกมดอก็จะรู้ว่ามันสนุกขนาดไหน มันเป็นเกมผีนะถ้าใครถ้าใครไม่ชอบเล่นเกมแนวผีนะก็มาเล่นเกมนี้ได้เพราะว่าเกมนั้นมันไม่ค่อยน่ากลัวมันออกตื่นเต้นมากกว่า แล้วตัวละคร แป๊บๆผมจะไปถึงด่านห้าสิบไหมเนี่ย ผมไม่รู้เลย ว่าจะไปถึงด่านห้าสิบหรือเปล่า เพราะว่าด่านห้าสิบผมไม่เคยผ่านเลยเคยผ่านแต่ด่านสี่สิบครับทุกคน ผมเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก แต่ว่าก็พอเล่นได้ แต่ เฮ้ยมีตังค์อยู่ด้วย สงสัยคนคน เฮ้ย แป๊บนี่อะไรวะยังลบเหรอ สงสัยคนที่มาโรงแรมนี้ก็ แป๊บนึงทุกคน อ๋อนี่อาจจะเป็นทางออกมั้ง วันนี้เราจะผ่านด่านห้าสิบหรือเปล่าไปดูกันแป๊บนี่นี่ตัวอะไรเนี่ย ชื่อของ ไฟบนถนน ชี้ โอเค ผมผมรอผีกัน นะเขียนมันไปทุกคน ตอนนี้โคตรมืดเลย ใครที่ไม่รู้นะครับว่าช่องผมแหละที่ช่องอะไร ไปดูเองนะSeeMonDoy บอกเลยว่าคลิปผมเนี่ยสนุกแน่นอน กูว่าอยู่เมื่อกี้อะไร ผีดวงตานะครับทุกคนเป็นผีที่เวลาเรามองแล้วมันจะมองมันจะเป็น damage ใส่เรานะครับทุกคน ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูจังเลยอะแต่ ถ้าผมมองแล้วมันตาย โอเคเข้าไปละ อ่าเผื่อใครไม่รู้นะ ถ้าถ้ามีของแบบนี้ครับคุณคุณต้องขอเพื่อนให้รีบขอเพื่อนว่าขอรู้หน่อยครับว่ามันจะมีของดีอย่างเช่นไฟแช็กอยู่เนี่ยครับเนี่ย นะ แล้วก็รูทของรูทของให้หมด ด่านที่น่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเจอมาก็คือ ด่านซีกับด่านที่ ที่มันไอเนี่ย ด่านซิกับด่านที่เวลา ฮะ เมื่อกี้เรามาประตูไหนวะ โอ้โห คนต้องทำใจด้วยทุกคน จะมาฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ขวาร้ายซ้ายดี เอาอันไหนดีวะ อ่ะ อันนี้แล้วกัน ไป มาหนึ่งสองเริ่ม โอเค ขวาร้ายซ้ายดี ผมคิดถูกที่ไปทางขวา เพราะผมไม่เชื่อในคำในคำนั้น โอเค ส่วนใครที่อยากเล่นกับผมเนาะ ในเกม Roblox ก็ add เพื่อนผมมาได้เลยนะ ชื่อในเกม Roblox ก็ชื่อเดียวกับช่องผมเลย SeeMonDoy ในชื่อผมในเกม Roblox ก็ SeeMonDoy ชื่อเดียวกับใน ในนี่ผมเลย เอ้ย ผมเก็บไปเก็บมาตังเยอะจังเลยวะมาประตูด่านที่สิบแปด โอเค เกมนอนเนี่ยผมคิดผมเคยเล่นภาคหนึ่งอะนะ แต่ว่า ชื่อของภาพ จอกซ้าย คืออะไรวะ <coughs> ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะครับ กล่องกล่องน่าจะเก็บไม่ได้มั้ง เริ่มเริ่มไปด้านมาเริ่ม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 กลัวว่ะเออ ถ้าลิ้นติดขัดก็ขอโทษนะครับ ลิ้นลิ้นผมมัน What อะไรเนี่ย โอเค รอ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  ผมคิดว่าผมน่าจะตาย ตายมั้ง ตอนด่านห้าสิบผมว่าผมไม่เหลือ ตอนด่านห้าสิบผมว่าผมไม่เหลือ เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งแล้ว ถ้าไม่มีเพื่อนแบกก็ ด่านห้าสิบผมก็ไปได้อะ จะไปได้ตลอดเวลา แต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้ไปด่านห้าสิบหรือเปล่า ถ้าถึง ถ้า ถ้า ถ้าผม ถ้าผมถึงด่านห้าสิบก็ ฝากติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมถึงนะ ถึงนะไม่ได้ผ่านนะ เพราะว่า ด่านห้าสิบนี่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะผ่านไม่ได้ แต่ว่า ถ้าถึง ถ้าถึงด่านห้าสิบ ถึง แค่ถึงอะถึงไม่ ไม่ได้ผ่านอะแค่ แค่ถึงด่านห้าสิบ ก็ดีแล้ว ก็ ถ้าถึงด่านห้าสิบกดติดตามให้ผมด้วย กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ถ้าถึงด่านห้าสิบ ว้าว ชื่อภาพว่าอ่าวโจรสลัด อ่าวโจรสลัด ชื่อภาพเอ้ยช่างมันเถอะ หา หาประตูมาต้องนาน โอเค ด่านนี้แล้วผมไม่ชอบเลยอะ มันด่านไหนที่ผมไม่ชอบเลยคือด่านนี้แหละ ผมไม่ชอบเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือเกมเนี้ยมันจะไม่น่ากลัวมันจะเน้น jump scare ไว้ทุกคน ถ้าอยากเล่นก็มาเล่นได้นะ ผมไม่ชอบเล่น jump scare หรอกแต่ว่ามันก็ต้องตามกระแส What the fuck มันก็ต้องกะตามกระแสเลยนะ ผมไม่ชอบการ jump scare เลยอะแต่ว่ามัน เดี๋ยวนั้นมันเขาก็เล่นเกม Doors กันอะที่เขาอัดคลิปอะผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรก็เลยมาเล่นเกม Doors คือบอกเลยว่า มันไม่น่ากลัวมันมันออกแนว jump scare ทุกคนเอออย่างที่ผมบอกไป แล้วผมไม่ชอบเล่นเกมแนวผีแนว jump scare อยู่แล้วไป โอเคไปทักทีเอรัส ถ้าผมโดนถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าผมเรียกชื่อผีตัวนั้นผิดอ่ะก็ขอโทษด้วยนะทุกคน มาปะวะ ถ้ามี ถ้ามีดวงตาไม่ได้จะมา ใช่ไหม ใช่ถ้ามีดวงตาจะไม่มา เนี่ยทุกคนถ้ามีดวงตาแบบนี้แล้วไฟกระพริบมันจะไม่มานะถู แต่ว่าภาพนี้มันดูกดดันยังไง ไม่ต้องห่วงทุกคนด่านนี้ถ้าไฟกระพริบไม่ต้องห่วง What โอ้โหด่านนี้อีกเร็วตรงนี้อีกเร็ว โคตรเกลียดเลยนี้ เสร็จสักที จะรีบออกก็แล้วไม่ต้องไป คือช่วงที่ผมโล่งใจที่สุดเนี่ยคือช่วงที่มีดวงตาเนี่ยแหละคือผมโล่งใจมากเพราะว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหไฟไฟมันก็กระพริบเกิน โอเคได้เวลาเติมไฟแช็กละ โอเคไฟแช็กผมน่าจะผ่านได้ ถ้าผมถึงด่านห้าสิบฝากกดติดตาม แต่ถ้าผมผ่านด่านสี่สิบไปได้ก็ต้องกดไลค์ผมโอเค ไม่ใช่ต้องดิ คือคุณก็กดไลค์ผมช่วยกดไลค์ให้หน่อย ก็ดี ผมเป็นมือใหม่ที่เพิ่งมาทำเนาะ ลงคลิปก็ ไม่ได้เก่งนักหรอกแต่ วู้มา เจอแล้ว นี่ครับทุกคน What the fuck ตายแน่ทุกคนผมตายแน่ ว้าย โอ้ทุกคน ด่านสี่สิบ โอเค กดติดตามและกดไลค์ เฮ้ย เจ๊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 โชว์ไปหนึ่งที <laughs> ป่านครับทุกคนหนุ่มป่าน โอเคครั้งนี้ไม่มีโอ้โหดูหลอดเลือดผมดิครั้งนี้ไม่มีดวงตาแล้วก็สบายหน่อย ไม่ใช่ไม่มีดวงตาดิถ้าไม่มีดวงตาก็ไม่ มันถ้าไม่มีดวงตาผมจะไม่ลงใจเลย แต่กลัวมากถ้าไม่มีดวงตา โอเคผม โอเค ค่อยรู้ของแล้วกัน เข้าตู้ก่อน มา ของข้าต้องรู้ให้หมด ฮะแป๊บ อะไรอ๋อ โอเคเดี๋ยวพัตเตอร์พันแผลมา ฮะ แป๊บเมื่อกี้ผมได้อะไรอ่ะ อ๋อเมื่อกี้มันมีกองตังเยอะผมก็เลยได้ตังเยอะ เนี่ยได้ตังเยอะมาก อ๋อ อะไรวะ เมื่อกี้กระพริบไหมผมไม่ได้ทันดู โอ้ย ไฟแช็กของคุณ หมดแล้ว ไฟแช็กกูหมดอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงเลย ไม่ได้เล่นเกมดอนานแล้วทุกคน ก็เลยไม่ค่อยคล่องแคล่ว โอเค ชาโดได้ตังค์เยอะอีกแล้ว โอ้โห ไอสองห้องติดกันเลยซิกเกอร์ โอเคสองห้องติดกันเลย ทุกคน คือด่านที่ผมกลัวที่สุดเนี่ยคือด่าน โอ้โห มาถึงแล้วฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยเพราะผมมาถึงแล้ว ก่อนจะเข้าไปเรามารู้ของกันสักหน่อยแล้วกัน <sighs> กลัวไม่อยากเข้าไปเลย โอ้โห ไม่น่าไม่น่ามาเล่นแบบนี้เลย เฮ้ยยายไม่ไม่ไม่ ทุกคนผมตายเลยทุกคน โอ้ผมโดนฆ่าอีกแล้ว อ่ะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ